โมชิโมชิสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The World of Magic นะคะมาพบกับพี่บุญปุณนี่กันอีกแล้ว โอเค วันนี้เราก็จะไปดู Pirate Con กันว่ามันสามารถทำอะไรไปบ้าง ก็ถ้าอยู่ในเกม The World of Magic ก็ ทำอะไรได้วะ แลกเป็นตังค์ได้มั้ง ถ้าครบ10อันอะ ให้ถึงเลเวล10 ตั้งแต่เลเวล11 ยันเลเวล14 ซึ่งปุณก็เหลืออีกเลเวลหนึ่งที่จะ แลกได้ ตอนนี้ปุณมี Pirate Coin อยู่10อัน มีเงินอยู่ 86,239 เท่าไหร่วะเขาเรียกเป็นอะไร เรียกเป็นบาทละกัน แล้วดูนะ ถ้าปุณไปแลก Pirate Coin มันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หาที่แลกแป๊บ มันไปแลกกับ NPC ลาฟิลมั้ง โอ้ยอยู่ไหนอะหาพื้นที่แป๊บ เอ้ย พื้นที่ทุยแผนที่ โอเค เดินไปทางเนี้ย เดี๋ยวไปเสียงแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่แลกที่ลาฟิล เราขออันนี้ก่อน โอ้ยขอจะแลกคอนนี่ไม่ได้จะมาอีกหน่อย โอ้ คน add เฟซมาอีกแล้ว โอเค ช่วงนี้ก็คน add เฟซเยอะมาก ก็อย่าเพิ่ง add รัวๆนะคะ ปุณรับไม่ค่อยทัน โอเค ลาฟิล แล้วก็มาแลกที่ลาฟิลได้ ก็กดคลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ เดี๋ยวว่าเนี่ย อันแรกเลย ไอ้บอส10 Pirate Coin ตึ๊ก 86,000 จะเป็นเท่าไหร่วะ นี่ก็จะเพิ่มมาเป็น เมื่อกี้ 86,230 เท่าไหร่นี่แหละ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น 87,095 บาท <laughs> เพิ่มประมาณสัก กี่บาทวะ เกือบพันอะเกือบพันเลยอะเฉียดนิดนึง มั้งหรือว่าพันหนึ่งเลยก็ไม่รู้ว่าถ้า10คอน ซึ่งถ้าเราแลกไปแล้วมันก็จะหายไปเห็นไหม ก็ เดี๋ยวนะปุ้นขอดูอะไรแป๊บนึง อันนี้ลาฟิล นี้มี2อัน อ๋อ โอเค เปิดกล่องนี้แป๊บ ได้อะไรอะ Collect Scroll อีกแล้ว เอ๊ะ แม่งเยอะจังวะ Collect Scroll กู เอาอีกแล้ว นี่ค่ะ มีอยู่9อัน เทพซ่าสุดๆ โอ้ย ให้500มา ให้500บาทจะดีใจกว่านี้เลย ไม่ก็ enchant นี่อะไรวะแท็ก โอเค ต่อไปไปเก็บ โอเค เราก็จะได้รู้ อันนี้ก็เป็น part ของ Pirate Con นะ คลิปนี้ แต่ว่าเราจะอัดกันยาวๆไปเลย ต่อด้วย อันนี้เดี๋ยวไป อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ Sandman อะ จะอัพเวลแหละ เดี๋ยวไปเอา small colon ก่อน ชิบหายแล้วถูกลุม ถามว่าวันนี้เป็นวันอะไรวะ วันอังคาร ถามว่าทำไมปูนไม่ไปเรียนหรอ อ๋อ โรงเรียนปูนหยุด ฮะ โรงเรียนปูนหยุดจ้า ใครที่อยู่ต่อพอก็จะรู้นะ ชื่อ เลิกจะหมดแล้วอ่ะ โอ้ย เนี่ยไม่เคยซื้อ skill อะไรนอกจาก3 skill นี้เลย เอ้ย เคยซื้อแต่อะไรวะ parry อ่ะ เดี๋ยวจะไป ฆ่าไอ้เจ้าตะขาบขาวแหละ นานไหมเนี่ยกว่ามันจะ drop ไอ้ parry ให้เราเนี่ย ตอนนี้ parry ก็อยากได้เลเวล3ขายๆมั่ง PMET กระซิบมาบอกปุ่นด้วยก็ดีนะ ตอนนี้มีอะไรขายบ้างแหว อันนี้อะไร Magic Oil มันทำอะไรได้บ้างอะไม่เคยรู้เรื่องเลย คงจะไม่มีอะไรมากมายแหละเดี๋ยว ช่วงนี้กำลังอัพเวลอยู่ ก็ถ้าปูนลงคลิปทีก็เห็นปูนอัพเวลตลอดแหละ ลงคลิปการเดินเล่นเดินยิ้มไปเรื่อย ปูนเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งอะนะ ก็เลยดูคลิปปูนก็ฟังปูนบ่นไป โอเค นี่ small colon มาแล้ว โอเค ยิ้มและยิ้มแหละ สบายตัว ชู ได้ยินปะ ไม่แน่ใจนะว่าทุกคนจะได้ยินไอเอฟเสียงเอฟเฟกต์หรือเปล่า มันไม่ได้เปิดอะแบบไม่ได้เปิดให้มันดังมาก ไม่ได้เปิดได้ดังมากแต่ดังที่สุดอะ กำดันไปกดนี้ พอได้ยินเสียงขึ้นแล้ว ไม่ดีกว่า รู้สึกเสียงมันดังไปเปล่าวะ เหมือนเดิมเลยดีแล้ว เดี๋ยวไว้ปุ้นไปเมืองเห็ดเมื่อไหร่อ่ะฮะ แล้วก็ จะไปค่ายตะขาบขาวแล้วเดี๋ยว จะอัดคลิป ให้ดูแพมันจะ drop แพรรี่นี้มาแพรรี่3แต่ว่าน่าจะยากอยู่แหละ ปุ้นก็จะพยายาม อัดแล้วกันพยายามอัดให้ตรงอ่ะ <laughs> ไม่รู้มันจะตรงหรือเปล่าแล้วไม่รู้มันจะ drop ตอนไหนอะดิ เอาไว้ปุ้นได้มัน drop แล้วเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวปุ้นอ่านให้ดูแล้วกัน ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ มันจะมี quest หนึ่งอ่ะ เป็น quest อะไรไม่รู้อ่ะ ที่มันให้เดินบนหินอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เดี๋ยว จะทำดีป่ะวะ มันได้อะไรวะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้มันได้อะไร ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะคะ ไม่พูดแล้ว ไม่พูดแล้ว พูดไม่เก่งอ่ะ เขิน โอ้เหลืออีกอันเดียวเอง smoke coral ก็จะได้แลกแหละแลกกับไอ ใครอยากรู้ว่า10 smoke ดูคลิปก่อนหน้านั้นได้ แต่ถ้าใครที่จะดูเดี๋ยวปุณบอกให้ อีก10 smoke coral แลกได้เป็น1 red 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 อะไรสักอย่างนั่นแหละ coral มั้ง red coral ที่มันเป็นลูกคล้ายๆเพชรหน่อยอ่ะ หรือไม่ก็แลกเป็นแหวนได้ นี่แลกเป็นแหวนแบบนี้ หรือว่าจะแลกเป็นเพชรแบบนี้ red coral แล้วพอเราแลก5 red coral ก็จะแลกได้เป็น refine coral แล้ว5 refine coral ก็แลกเป็นอะไร enchant คาซีมั้งแล้วก็อีกอันนึง เขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายๆแบบเนี้ยที่มันรูปร่างหน้าตาคล้ายๆแบบเนี้ย นั่นแหละ ขอ smoke coral อีกอันนึงเราจะตั้งใจเรียน โอเคเรียบร้อยแหมสบายแฮโอเคไปแลกกันดีกว่า เปิดแผนที่แป๊บปุนไม่ค่อยชำนาญทาง โอเค เดินในทรายความรู้สึกปุนมันเดินจะช้าไงก็ไม่รู้นะหรือว่าเราคิดไปเอง งง โอ้เยดโด โหดสัตว์รัสเซียค่ะวันนี้ เหมือนเดินเลยแป๊บ เย็ดโด อยากลองไอ้นี้แม่งเลยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย แม่งโหดเหรอ โหดน่าดูอ่ะโหดน่าดูอ่ะ อันนี้ลอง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 อเดะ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 ลองลอง อย่าหนีดิอย่าหนีดิอย่าหนีดิ โอ้ยโหดว่ะโหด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  เอ้ยไล่มันมาตรงนี้มะ กูจะตายแล้ว ใจเย็นเพื่อนฝูง ไอ้เหี้ย ขออภัยพูดคำหยาบ นานๆที่จะได้เจอนะ แต่แบบ อื้อหือ สักวันฉันจะเอาคืนแก มาเบล มาเบล โอเค เรามาดูกันดีกว่า เราจะได้อะไร แหวนหรืออันนี้ ขอให้ได้เพชรเถอะ โอเค ดีมากได้เพชร ได้มา3อันแล้ว นี่พอแลกเพชรได้5อัน พอมีเพชร5อันก็แลกกับอันนี้5อัน แล้วก็ พอมีอาร์ฟิว5อันก็แลกไป ก็จะไปเป็นต่างๆนานา โอเค สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ โอ้ย กำกดผิดอีกกำ